สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับเกมหมาป่าอวกาศนะผมในแอป weplay นะครับ เอาไม่ได้ฮะ เอ้ย หัวม่วงนั่นใครเอ่ย เบอร์เก้า จัว อ่า สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ครับ เราอยู่กับรายการอ่าอ่าลืมคัดคนนะฮะ ก็ผมก็ไม่ค่อยได้เป็นหัวห้องนะฮะ ก็ตามที่เต๋าวาดแล้วกันครับ
แต่ก็ทุบให้บอกให้คัดคนคัดคน รีบกดจัง
กดออโต้
หนูจะหลับหนีแล้วนะทุกคน
โหวตลุงไซออกได้เลยครับ เมื่อกี้ลุงไซโดดท่อในห้องครัวขึ้นมาครับผม
โหวตลุงไซเลยครับ เพราะว่าลุงไซไม่คัดคน
แม่ ฮะ นี่ มาเอ๊ะ ไม่ไหว ไม่ไหว ตอนนั้น อยู่ในห้องกับเบอร์สามแล้วเบอร์สามก็ทำท่าเหมือนจะฆ่าแต่ก็ไม่ได้ฆ่า คิดว่าเบอร์สามไม่น่าจะเป็น
เอาเบอร์เจ็ดออกก่อนครับ หมาอีกตัวเบอร์สองนะ
หนาว โอ้โห เบอร์สิบโบกไม้โบกมือยาวเลย โอ้โห เบอร์สิบโบกไม้โบกมือครบเวลาเลยนะ เบอร์สิบ
ไปด้วย
เป็นวิศวกรครับผมเพราะลงไซโดดท่อ
สัญญาณกับเธอเธอจะมาบอกฉันจะฆ่าเธอได้ไง
เอ๊ะ
เบอร์เจ็ดออกก่อนครับเบอร์เจ็ดออกก่อน
ใครเป็นวิศวกรครับเพราะผมเห็นลุงไซโดดท่อนะ มีใครเป็นวิศวกรไหม
คือเต๋าเมื่อกี้เออ เมื่อกี้ห้องมันเป็นสาธารณะไง เออ เวลาคนครบปุ๊บมัน
ถามว่า
นับเวลาเองเลยอะ
ครับเพราะลุงไซเป็นโดดท่อนะบอกอยู่
โอเค โอเคเข้าใจได้พี่
เบอร์เจ็ดก่อนครับเบอร์เจ็ดออกก่อน
อือหือ ดูดฝุ่น เฮ้ยหมาป่าเบอร์สิบ
เบอร์สิบไปแล้วก็ตายเลย
ก็บอกอยู่ โอ้ย ใครเป็นวิศวกรครับผมขอถามอีกรอบหนึ่งนะ
เออเออโอเคเลย เป็นนิติเวชครับผมฮะเชิญหมาป่ามาฆ่าผมได้เลยครับผมเป็นนิติเวชครับ
เอาทำไมทำไมพี่
คืออย่างนี้พี่หนุ่มอ่ะ คืออย่างเงี้ยพี่หนุ่มก็คือว่า
ทำไมพี่ พี่พี่เจ้าบอกพี่ชายอยู่โดดท่อ
พี่หนุ่มยิงเบอร์สิบปุ๊บอ่ะ พี่หนุ่มยิงเบอร์สิบเสร็จปุ๊บเนี่ยเออเบอร์แปดเขาก็ฆ่าเลย
เบอร์สิบเขาไม่ได้โดนยิงนะเขาสัญญาณหลุดไปนะเบอร์สิบอ่ะ
เบอร์สิบโดนนายอำเภอยิงครับแล้วเสร็จปุ๊บเราเบอร์แปดโดนเออเบอร์แปดฆ่าเบอร์เก้าครับ
ผมผมไม่ได้ฆ่าครับ ไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้ฆ่าครับผมอยู่ห้องรูดบัตร
เอ๊ะไม่ใช่ว่าเบอร์สิบยิงคนดีไม่ใช่เหรอ
เขายิงคนดีตาย
เบอร์สิบเป็นหมา
ยิงคนดีตาย
รอบเนี้ย
ไม่ใช่
แล้วเบอร์สิบหลุดเองฮะ เอ้ยหนาว อ้าว เลขบักเฉย อืม เน้นโดนฆ่า บางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวัน เพ็ญเดือนสิบสอง บางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวัน เพ็ญเดือนสิบสอง
เออเห็นศพอยู่ตรงสวนหลังบ้าน ตอนวิ่งจะไปจะไปยก แล้วพี่เจ้าก็เข้ามาในห้องไฟไม่รู้ว่ามุดท่อเข้ามาหรือไงตกใจหมด แล้วก็วิ่งแยกทางกัน น่าจะพี่ชัยกับพี่เจ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ยังโยก
ผมเป็นนิติเวชบอกว่าให้ฆ่าผมเลยไปฆ่าคนอื่นมันจะนิติเวชได้ไงเมื่อกี้ เห็นกลิ่นความตายชี้ไปทางห้องส่วนหลังบ้านครับส่วนเต่าอยู่ปุ่มตรงกลางครับผม นะเหลือผู้ต้องสงสัยอยู่สองคนเบอร์สามกับเบอร์สี่ครับ
ไม่ครับเต่าไม่ได้อยู่อ่าปุ่มตรงกลางนะครับเต่าอยู่ส่วนหลังบ้านนะเต่ามุดท่อดูอยู่เต่าเป็นวิศวกรนะ
ไม่ได้เข้าไปค่ะหนูกลัวค่ะ
อยู่ตรงขอบบาร์น้ำเหรอครับ ต่อจะบอกว่าเต่าอยู่ ส่วนหลังบ้านได้ไงเนี่ยเมื่อเต่าโดนยิง เชื่อตอบด้วยนะครับคุณเต่า รอบนี้โหวตจีน่าครับผมจีน่าโดดท่อขึ้นมาจากห้องไฟน่าจะฆ่าเบอร์แปดในห้องกล้องวงจรปิดนะครับ โหวตจีน่าออกเลยครับ และอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นเบอร์สามกับเบอร์หก เต่าโดนยิงเป็นตัวตลกลงใส่เป็นนิติเวชผมไม่มีอาชีพ
อ๋อ
หนูยืนปราบบางอยู่แต่
เต่าโดดท่อ
อ๋อเต่าขาเป๋
เจ้าอ่ะ
เอาจีน่า
นี่เองอ๋อ
เจ้า
ออกเลยครับ
ว่าแล้วไม่เดิน
เต่าโดดท่อ
แล้วก็เมื่อกี้ครับผม
หนูยืนปรับไฟอยู่ในห้องไฟอยู่ แล้วหนูก็วิ่งออกไป
เมื่อกี้
เต่าโดดท่อเอ๊ะเต่าอยู่ส่วน
จะไปยกนี่หนูก็เห็นแต่คนนอนตาย
หนูทำ
หลังบ้าน
อ่ะ
กับข้าวอยู่หนูทำกับข้าว
เอางี้เอางี้
เบอร์สามวิ่งสวนพี่
อยู่
ใช่
เจ้า
เอางี้งี้
เบอร์สาม
เห็นนกทำ
ผม
บอกว่าอยู่
กับข้าวแล้ว
ผม
ส่วน
เต่าก็เลย
เห็นเบอร์
ครัวก็มี
ชิมอยู่
หกวิ่งไปสวนหลังบ้านครับผมเมื่อกี้ครับ
แค่สามกับห้า แค่แค่สามกับห้าบอกเลยเอาเบอร์ห้าก่อนก็ได้
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นเบอร์หกวิ่งไปสวนหลังบ้านฮะเราจะเอาเบอร์สามหรือเบอร์หกก่อนเบอร์หกนะเบอร์หกกันฮะเบอร์หกครับ ทำไมเลขมันบักวะ โอ้ย บอกว่าเป็นนิติเวช
กูขอตีนิติเวชหน่อยดิ
อุ้ย
เอ้า ไอเวนเออ อืม
จริง ถ้าไม่โหวตตานี้หมาฆ่าอีกตัวคือจบแล้วนะ ถ้าเราไม่แน่ใจระหว่างหกกับสามไม่กับห้า เบอร์สองไม่ใช่แน่นอน เบอร์สี่ไม่ใช่แน่นอน เหลือสามหกห้าครับ เบอร์สองน่าจะตัวตลกไปแล้ว เอาเบอร์สามเบอร์หกออกเลย รอบนี้โหวตเบอร์สามก่อนจบ แค่นั้นนะครับลุงไซไม่มาเที่ยวโหวตเบอร์อื่นอีกนะ จะตีหัวให้นิติเวชเนี่ย
อะไรอ่ะไม่ ตอนที่หนูอยู่ห้องไฟหนูหนูหนูหมุนวาล์วอยู่พี่เจ้าโผล่มาได้ไงก็ไม่รู้แล้วพอหนูวิ่งไปหนูก็เห็นศพอยู่หลังบ้าน งงอ่ะ
เอ้ย หนาวเว้ย เอ้ย ฮีเตอร์ ฮีเตอร์ก็กินไฟ เอ้ย หนาวเว้ย ฮีเตอร์ก็กินไฟ โอเค เอาเบอร์ที่ที่พี่เจ้าบอกแล้วกันโหเมื่อกี้ว่าตกลงกันโหวตเบอร์หกเลยเหรอโอเคโหวตเบอร์สามก็เบอร์สาม นะแค่ไม่โหวตเบอร์สองก็โอเคละ
ทำไม ก็เบอร์สองอ่ะเบอร์สองเป็นวิศวกรจะโหวตเบอร์สองได้ไงเบอร์สามก็เบอร์สามครับ
หนาวเว้ยเออ เออเปิดนี่ก็ร้อนเกินไป
หนูเป็นคนทำไม
เออตายเลยได้ดิ
ไม่ได้ซวยละฮะจีน่าจีน่าโดดออกมาจากท่อฮะเสียงบุบขึ้นมาจากท่อจีน่าไม่ได้หมุนวาล์วนะครับ
หนูไม่ได้ออก หนูยืนฟันหนูยืนปักอันนี้อยู
นกนกเมื่อกี้ไปทำอะไรที่ห้องครัวเหร่อไปทำมันกับข้าวอะไรเหรอแบ่งกันกินบ้างดิ
หนูไปทำกับข้าว
เอาเบอร์สามออกก่อนเลย
แบ่งกันกินบ้าง โอเคโอเคิ
จร งๆหิวหิว
ไม่ได้โดดด้วยพี่ไม่โหวตพระเจ้าเพราะพระเจ้าหนูโดดพ่อนี่แหละหนูไม่ได้โดดเลยนะ
หิวหิวเนื้อคนใช่ไหม หิวเนื้อคนใช่ไหมจีน่าวิ่งออกมาจากท่อ
โอ้ย
หืม
ไงตรงท่อพอดีพี่เจ้าวิ่งเข้าไปอ่ะ
แฮะเลขมาอีกละ โอเค ตืดตืดตืด รถตุกตุก บรรทุกหนักรถขืนสะพานรถลง สะพาน น้ำมันหมดชักกระตุกกระตุกกระตุก ชัว เรียบร้อย ยกขันโยกซะ ชัว เฮ้ยได้กลิ่นความตายว่ะ สีน้ำเงินจ้ะ <laughs> โอเคครับผมผมได้กลิ่นความตายครับไปดูครับผมนะฮะเป็นศพพี่เจ้านะฮะ พี่เจ้า <laughs> มีสีน้ำเงินอยู่ตรงนั้นสีเดียวนะฮะจีน่าจีน่าทำได้ลงคอทำพี่เจ้าได้ลงคอจีน่า
ไม่นะจีน่าอยู่กับเต่านะอยู่กับเต่าที่ห้องโถแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเออโดนัทเป็นคนฆ่าพี่เจ้า
เอาค่ะพี่ชายอย่ามั่ว
บอกว่าอย่างนี้เขาเนี่ยไปถูกเบอร์ห้าแล้ว
หนาวเว้ย
ฆ่าพี่เจ้าแล้วเสร็จปุ๊บอะจีน่าอยู่กับอยู่กับเต่าจ้า
จีน่าทำอย่างนี้ได้ไงจีน่าโอ้โ
ไม่
สีม่วงสีม่วงดูดีๆสีม่วง
ห คือแบบ คือคือจีน่าฆ่าฆ่าพี่เจ้าปิดปากเลยเหรอจีน่าคนท่อเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจนะจีน่า
เออ
เออรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนก็หนักแค่ไหนเออ
แค่แต่เจ้าไม่
แต่เป็นคนท่อเดียวกันก็ต้องไว้ใจกัน
โอ้ยไอ้เบอร์หกเนี่ยขยันพูดจังพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยเขาทุบไหม
เป็นนะ ค่ะ
โอเคครับผมจีน่าเต่าช่วยหน่อยนะเต่า เล่ เย
ก็บอกอยู่ว่าจีน่าฆ่าเบอร์แป้ด จีน่าฆ่าเบอร์แปดแล้วจีน่ามุดท่อขึ้นมา
พี่เจ้าโดนฆ่าปิดปากกับพี่เจ้า
คัดคนหน่อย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกให้เต่าเป็นหัวห้องเลย
กดกดกด
ลุงไซตา
เออ
เออลุกขึ้นไปเลยลุกขึ้นไปเลย
หน้าไม่ต้องเป็นนิติเวชนะลุงไซอ่ะตาหน้าไม่ต้องเป็นนิติเวชนะบอกเลยว่าไม่ต้องเป็นนิติเวชเด็ดขาดนะลุงไซอ่ะ
เอา
ขึ้นมาจ้าขึ้นมามีคนเดียว
มันแหลกอ่ะมันค้างๆอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ
ลงมาลงมา แม่ส้มลงมาแม่ส้ม
เล่นอะไรนิติเวชปวดหัวแท้
เอ๊ะขาดปุ๊ตซี่อ่ะเออขาดปุ๊ตซี่อ่ะเต๋า
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting.